ต้องไปแจ้งมันมือโต
ว่า เดี๋ยวตำรวจบ้านผมกัน ผู้การผู้กับมันหนึ่งปี ผู้ว่าบ้านผมยายเลยนี่ กี่โมงสิบแปด สิ้นวันเลยที่หกแล้วเลยที่หกมาเลย เออน้องคนนี่แรกกันแกมา แล้วผมมาตรงไหนนี่ผมมาผมมาทุกตอนกินกัน ก็แต่เลขมาเลยผมไม่ได้อ่านเลยแล้วก็กวางผมไม่ได้สนใจเอาพลือปลากดว่าพี่น้องกับอยู่ที่นี่ บางคนก็ถามเลยบางคนไม่ถามทีก็ไป ตาเล่งกับที่ห้องพูดว่าเดี๋ยวใจกับเขาตาเล่งไปกับผู้ที่ก้าวบอกว่ายางต่อหนึ่งร้อยเหมือนเดิมผมจำได้นะจริงๆมาเรียงเราความไม่ได้เป็นธรรมจากผืนเศรษฐกิจหลักของเรายางพารากับปั๊มน้ำมัน ที่ไม่มีราคาอยู่กันนี้ เลยทำให้ค่าครองชีพมันสูงเราก็ไม่มีรายจ่าย ไม่มีรายได้พอกับรายจ่ายแต่ละวัน เดี๋ยวถ้าเหตุที่ไม่ง่ายนะแต่บ้านตรงนี้ผมขาดการว่าตั้งเตกไปนะวันนี้ต้มเป๊ะ ไม่มีง่ายเนี่ยไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลยกันอย่างนอนเจ้ย นะตอนผมมาก็ยังว่า ผมว่าบ้านผมก็ก็ว่าผู้ใหญ่บ้าพี่น้องเออ คนที่ทุกว่าบ้านคือพ่อมันมากไล่กันตรงเอง นะ พุทธเจ้าก็บอกว่าเออผู้ใหญ่กันเลยมากดดันมากดกี้มาเอาเปรียบแม่พี่น้องมารวมชุมนุมกับแม่เอ้ย ไอ้ตาดีจะเลยเปลี่ยนที่ทันที เปลี่ยนที่ทันที ก็ดับที่ตั้ง ไหนว่าใหญ่ไหมในตั้งมาว่าให้ไปที่เราเราความบุคคลพี่น้องแดงแป๊บ หัวหน้าผมนายกได้มาผมกลับไปเลย ก็ยังไงมือนะแต่ก็เราต้องล้อกันนะกันนะก็เป็นเรือแดงด้วยกัน ไปพอไปแดงบ้าแดงบ้องก็โอ้ยก็กอดคอกันนี่นะ